พี่ขิงวันนี้ทำอะไรอีกคะ
โอ้โห วันนี้ติดราคาน้ำมันเครื่องค่ะ จัดหน้าร้านใหม่จ้า
อื
นี่น้ำมันเครื่องในตะกร้ามีนะทุกคนตัวนี้นะคะ
ม
ลูกค้าเป็นงานน้ำมันเครื่องซูเปอร์ 4T สกูตเตอร์นะคะ ใครที่ขับรถสายพานนะ ลูกค้าจัดตัวนี้ไปได้เลยนะคะ ลูกค้าแถมน้ำมันเฟืองท้ายไปให้ด้วยนะคะ ซื้อ 1 ได้ถึง 2 เลยนะคะ ลูกค้าแถมน้ำมันเฟืองท้ายไปให้ด้วยนะตัวนี้นะคะ ใครที่แบบว่าอยากได้น้ำมันเครื่องซื้อตัวเดียวครบจบแนะนำบางจากตัวนี้เลยใช้ดีมากๆนะคะ ลูกค้าขาใครอยากได้ต้องรีบจิ้มในตะกร้าตอนนี้นะคะ หน้าร้านขาย 180 ในตะกร้าขายเท่าไหร่ลูกค้า ลองไปกดดูได้นะคะ ตัวนี้ขายดีมากนะคะ ลูกค้า ใครแบบว่าขับรถสายพานนะคะ PCX Click มีโอฟิโนได้หมดเลย เพราะว่าแถมน้ำมันเฟืองท้ายด้วยนะคะ แล้วก็ขวดใหญ่นะ น้ำมันเฟืองท้ายที่แถมไป 120 ml เลยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ครบจบมากๆ ใครสนใจนะคะ ลูกค้าขาจิ้มที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลย หรือว่าจะมาซื้อหน้าร้านก็ได้จ้า